เป็นทุกข์ตลอดชีวิตถ้ายังปล่อยวางผิดวิธีนะครับมีคนใช้คำว่าปล่อยวางเยอะมากนะครับแล้วแต่ว่าใช้ผิดๆนะครับผมเคยฟังพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาปล่อยวางแล้วเขาไม่อยากได้อะไรแล้วนะครับเขาใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆนะครับคำนี้ระวังนะครับเพราะมีการวิจัยบอกชัดเจนว่าถ้าเราไม่ได้มีความปรารถนาแล้วเราก็จะค่อยๆเหมือนกับต้นไม้ ที่กำลังจะตายลงช้าๆนะครับ มันเป็นความจริงนะครับมีงานวิจัยบอกเรื่องนี้ไว้ชัดเจนว่าร่างกายของคนเราถ้าเราไม่ได้มีความปรารถนาว่าเราจะแข็งแรงเราจะไม่ออกกำลังกายไม่กินอาหารดีๆไม่กินโปรตีนให้ครบไม่กินวิตามินเกลือแร่ให้ครบผลสุดท้ายร่างกายจะค่อยๆเหมือนกับต้นไม้ที่ขาดอาหารแล้วต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉาแล้วผลสุดท้ายเราก็จะเกิดโรคต่างๆแล้วเราก็จะป่วยแล้วเราก็จะตายในที่สุดนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราอยากจะให้ชีวิตเราเนี่ยมีแต่ความสุขชีวิตเราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณการปล่อยวางต้องทำแบบนี้ครับเราต้องมีความฝัน นะครับและความฝันของเราเนี่ยใหญ่เล็กมันไม่สำคัญนะครับสำคัญแค่ว่ามันทำให้คุณตื่นเต้นหรือเปล่าถ้าคุณปล่อยวางนะครับคุณจะต้องทำให้มันเต็มที่ก่อน สุดความสามารถของคุณเลยนะครับทำให้เต็มที่เลยแล้วเสร็จปุ๊บปล่อยวางผลลัพธ์ดังนั้นพิมพ์คำนี้นะครับคำว่าปล่อยวางผลลัพธ์ ไม่ใช่ปล่อยวางโดยการไม่มีความฝันใดๆมีความฝันปกติแต่ปล่อยวางผลลัพธ์นะครับพอคุณปล่อยวางผลลัพธ์ได้เนี่ยยกตัวอย่างถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณปล่อยวางผลลัพธ์ได้หรือเปล่า คุณลองทำเสร็จแล้ว นะครับทำงานของคุณเต็มที่เลยแล้วคุณถามตัวเองที่ว่าคุณยังเครียดกับมันอยู่ไหมถ้าคุณยังเครียดอยู่แสดงว่าคุณไม่ได้ปล่อยวางเนี่ยง่ายๆแค่นี้ครับคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบอ้างหลักคำสอนอะไรมากมายคุณแค่ถามตัวเองว่าคุณยังเครียดกับมันอยู่ไหมถ้าคุณเครียดกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแสดงว่าคุณไม่ได้ปล่อยวางผลลัพธ์นะครับผมจะทดสอบตัวเองบ่อยๆว่าเรื่องนี้ผมเครียดไหมพอหลังจากที่ผมไปพูด เสร็จนะครับไปทำสัมมนาเสร็จหรือว่าทำสินค้าเสร็จแล้วทำโปรโมชันอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมยังกังวลกับมันอยู่ไหมถ้าผมยังกังวลอยู่ผมก็จะจับได้ว่าอ๋อตัวผมยังไม่ปล่อยวางแล้วผมจะต้องทำยังไงล่ะแสดงว่าผมอาจจะต้องทำให้มากขึ้น เพื่อเราจะได้สบายใจว่านี่คือสุดความสามารถเราแล้วแล้วสุดเอื้อมมือของมนุษย์นะครับคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับจำไว้คำเดียวครับใครจะเชื่อเรื่องพระเจ้าหรือไม่เชื่อก็ตามให้จำคำผมไว้แล้วลองใช้ความรู้สึกนี้ว่าสุดเอื้อมมือมนุษย์คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วคือเราทำได้แค่นี้แล้วอะสุดความสามารถแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้พระเจ้านะครับเป็นคนจัดการนะครับหรือคุณอาจจะใช้คำว่าปล่อยให้จักรวาลนี้เป็นคนจัดการหรือปล่อยให้ธรรมชาติดูแลนะครับตาม ผลลัพธ์ที่ควรจะเกิดขึ้นก็ได้คุณใช้คำไหนก็ได้ครับที่คุณสะดวกนะครับแต่ผมอยากบอกเลยว่าการปล่อยวางคือการปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ใช่ดับความฝันตัวเองนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับชอบ ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับทั้งสุขภาพธุรกิจแล้วก็เรื่องครอบครัวหรือแม้แต่ mindset ในการประสบความสำเร็จทุกด้านสามารถติดตามหมอทีมได้ใน YouTube ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งส่วนใน Facebook ให้กด Follow แล้วกด See First ความรู้แบบนี้ไอเดียแบบนี้จะถึงมือถือทุกคนทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ